สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาติดตามความคืบหน้าของการประมูลรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกนะครับ แล้วก็สายสีม่วงใต้ รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เมื่อวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ นายภัคพงศ์สิริกันทรมาศผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย ได้มีการแถลงข่าวความคืบหน้าในการดำเนินงานโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับ ช่วงบางขุนนนท์มีนบุรี ผ่านระบบซูมนะครับว่าขณะนี้ศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งยืนตามที่ศาลปกครองกลางมีคำสั่งจำหน่ายคดีบางข้อหาที่ฟ้องขอให้เพิกถอนหลักเกณฑ์การร่วมลงทุนโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมแล้วแต่ยังมีคดีที่เอกชนฟ้องศาลว่าถูกละเมิดโดยบริษัทเอกชนแจ้งว่าได้รับความเสียหายจากการยกเลิกการประมูลนะครับซึ่งเวลานี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาล นายภัคพงศ์ยังได้กล่าวต่อว่าเพื่อให้การดำเนินงานโครงการนี้เกิดความโปร่งใส จึงได้ทำหนังสือถึงกระทรวงการคลังเพื่อขอนำโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มเข้าร่วมระบบข้อตกลงคุณธรรมด้วยโดยอยู่ระหว่างการพิจารณาของกระทรวงการคลังที่จะส่งรายชื่อคณะผู้สังเกตการมาเข้าร่วมสังเกตการในการดำเนินงานในขั้นตอนต่างๆครับ ซึ่งทันทีที่กระทรวงการคลังส่งรายชื่อมาทางคณะกรรมการคัดเลือกตามม. 36 พระราชบัญญัติร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนพุทธศักราช 2562 จะประชุมเตรียมการประมูลทันทีคาดว่าจะใช้เวลาไม่เกิน 1 เดือนนะครับและภายในเดือนตุลาคม 2564 จะประกาศเชิญชวนและจะจำหน่ายเอกสารการประมูลได้คาดว่าจะได้ผู้ชนะการประมูลประมาณเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน 2565 นายภัคพงศ์ยังได้กล่าวต่ออีกนะครับว่าหลังจากได้ผู้ชนะการประมูลแล้วผู้รับจ้างจะสามารถเริ่มงานระบบรถไฟฟ้าได้ทันทีซึ่งทางรฟม.จะพยายามเร่งรัดงานในส่วนนี้ด้วยเพื่อให้แล้วเสร็จตามแผนงานที่วางไว้นะครับไม่กระทบกับการเปิดให้บริการรถไฟฟ้าสายสีส้มส่วนตะวันออกช่วงศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรีซึ่งเดิมนะครับมีแผนจะเปิดให้บริการประมาณกลางปี 2568 ในส่วนของการเดินรถส่วนตะวันตกนะครับช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมจะเปิดให้บริการได้หลังจากสายตะวันออกประมาณ 3 ปี สำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์มีนบุรีนะครับ ในวงเงิน 1.2 แสนล้านบาทจะมีแนวเส้นทางเชื่อมระหว่างกรุงเทพทิศตะวันออกและก็ทิศตะวันตกนะครับในระยะทาง 35.9 กิโลเมตร จะแบ่งเป็นส่วนตะวันออกช่วงศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรีระยะทาง 22.5 กิโลเมตรนะครับมี 17 สถานีซึ่งแบ่งเป็นสถานีใต้ดิน 10 สถานีแล้วก็สถานียกระดับ 7 สถานี และในส่วนของส่วนตะวันตกช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมนะครับจะมีระยะทาง 13.4 กิโลเมตรมีจำนวนสถานีทั้งหมด 11 สถานี เรามาต่อกันที่การประมูลรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ โดยเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2564 นายภัคพงศ์สิริกันทรมาศนะครับผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับได้มีการแถลงข่าวการประกวดราคาโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกในราคากลางที่ 78,720 ล้านบาทนะครับ ซึ่งปัจจุบันทางรฟม.อยู่ระหว่างการดำเนินงานการประกวดราคา โดยได้มีการขายเอกสารประกวดราคาตั้งแต่วันที่ 5 กรกฎาคม 2564 มีกำหนดสิ้นสุดในวันที่ 7 ตุลาคม 2564 โดยปัจจุบันนะครับมีผู้สนใจซื้อเอกสารการประกวดราคาแล้วทั้งสิ้น 8 รายด้วยกัน โดยแบ่งเป็นบริษัทสัญชาติไทย 6 รายนะครับ แล้วก็ต่างชาติซึ่งเป็นเอเชียนะครับ 2 ราย รวมทั้งสิ้น 8 ราย ซึ่งก็เป็นไปตามแผนการดำเนินงานที่ได้รายงานให้กระทรวงคมนาคมทราบ และพร้อมกันนี้โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงโดยรฟม.นะครับได้ลงนามข้อตกลงคุณธรรมความร่วมมือป้องกันและต่อต้านการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2561 นะครับซึ่งยืนยันว่าการดำเนินการในทุกขั้นตอนของการประกวดราคาเป็นไปตามกฎหมายเป็นไปตามกฎระเบียบและมติของคณะรัฐมนตรีและประกาศที่เกี่ยวข้องโดยตั้งอยู่บนพื้นฐานการดำเนินงานที่รัฐจะได้รับโครงการที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุดคุ้มค่าโปร่งใสและตรวจสอบได้เพื่อประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญ สำหรับตัวอย่างของโครงการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐหลายโครงการนะครับที่ใช้เกณฑ์การคัดเลือกโดยใช้เกณฑ์ด้านเทคนิคประกอบเกณฑ์ราคาเช่นโครงการงานจัดซื้อพร้อมติดตั้งระบบขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัตินะครับซึ่งเป็นระบบรถไฟฟ้าขนส่งผู้โดยสารภายในสนามบินสุวรรณภูมิงานจ้างปรับปรุงระบบตรวจสอบวัตถุระเบิดและงานจ้างปรับปรุงระบบลำเลียงกระเป๋าสัมภาระในโครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิการจ้างการก่อสร้างโครงการก่อสร้างนิคมอุตสาหกรรมสมาร์ทพาร์คของการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย รวมถึงในโครงการร่วมลงทุนสาธารณูปโภคของภาครัฐขนาดใหญ่นะครับเช่นโครงการทางด่วนขั้นที่2และโครงการทางด่วนสายบางปะอินปากเกร็ดนะครับซึ่งเป็นโครงการทางด่วนสายแจ้งวัฒนะบางพูนบางไทร โครงการจ้างเหมาเอกชนกำจัดขยะมูลฝอยโดยระบบเตามูลฝอยที่ศูนย์กำจัดมูลฝอยหนองแขมของกรุงเทพมหานครซึ่งใช้เกณฑ์คะแนนรวมด้านเทคนิคกับผลตอบแทนด้านการเงินรวมถึงโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินช่วงหัวลำโพงบางซื่อนะครับก็ใช้เกณฑ์การประเมินคะแนนรวมด้านเทคนิคกับด้านผลตอบแทนเช่นกัน ครับทั้งนี้ทางรฟม.นะครับขอเรียนว่าการดำเนินการในทุกขั้นตอนของรฟม.เป็นไปด้วยความละเอียดถี่ถ้วนสอดคล้องกับกฎเกณฑ์กฎระเบียบมติคณะรัฐมนตรีและประกาศที่เกี่ยวข้องโดยทั้งหมดตั้งอยู่บนพื้นฐานการดำเนินงานที่รัฐจะได้รับโครงการที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อประโยชน์ของประชาชนผู้ใช้บริการเป็นสำคัญ สำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ช่วงเตาปูนราชบูรณะนะครับจะมีระยะทางรวม 23.6 กิโลเมตรเป็นโครงสร้างทางวิ่งใต้ดิน 13.6 กิโลเมตรนะครับมีจำนวน 10 สถานี โครงสร้างทางวิ่งยกระดับนะครับ 10 กิโลเมตร 7 สถานีโดยมีแผนจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างในปี 2565 นะครับและเปิดให้บริการในปี 2570 ครับสำหรับรถไฟฟ้าทั้ง2สายทางนะครับทั้งรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ช่วงเตาปูนราชบูรณะแล้วก็รถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกนะครับศูนย์วัฒนธรรมจนถึงบางขุนนนท์นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีความล่าช้าแล้วก็ติดปัญหาอยู่บ้างนะครับแต่ก็คาดหมายว่าจะเปิดให้บริการในปี 2570 พร้อมกัน ครับนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดความคืบหน้าของโครงการต่างๆทาง UpFuture Channel นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ